สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่ปูหรือดรปูจากเพจ Researcher Thailand นะคะ ก็วันนี้จะเป็นไลฟ์แบบมีน้องๆ inbox เข้ามาถามพี่หลายคนนะคะว่า คือเขาเรียกอะไรนะ เรียน coursework จบแล้ว แล้วตอนนี้อาจารย์ก็ไล่บี้หัวข้อวิทยานิพนธ์ หัวข้อดุษฎีนิพนธ์ หัวข้อสาระนิพนธ์ หัวข้อ Baby Thesis หัวข้อการศึกษาอิสระ พี่ปูจะบอกว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คือหลายคนวันนี้ก็มีน้องเข้ามาคนนึงนะคะ มาหาพี่ที่ออฟฟิศก็คือมีปัญหาในเรื่องของอาจารย์อยากได้หัวข้อในการทำวิจัย หัวข้อในการทำวิทยานิพนธ์ พี่บอกเลยว่าการคิดหัวข้อหรือชื่อเรื่องในการทำวิทยานิพนธ์เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนได้จนสุดท้ายอ่ะเข้าเล่มปกแข็งแล้วอ่ะถึงจะรู้ว่านี่แหละคือหัวหัวข้อในการเขาเรียกอะไรนะ คือชื่อเรื่องในการทำวิจัย แต่ตอนนี้ขอให้รู้ไว้ก่อนว่าให้เรามีไอเดียก่อนว่าเราอยากทำอะไร topic วันนี้ที่พี่ปูจะเล่าให้ฟังก็คือ คิดหัวข้อให้ปังแล้วจะคิดให้พังทำไมนะคะ วิธีการคิดหัวข้อให้ปังเนี่ยหนึ่งคือให้เริ่มจากตัวเราก่อน ว่าตัวเราเนี่ยชอบอะไรหนึ่งคือให้เริ่มจากความชอบของเราก่อนนะคะ การคิดหัวข้อให้ปังของพี่ปูนะคะ topic นี้ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ คิดหัวข้อให้ปังแล้วจะคิดให้พังทำไมนะคะ ก็เทคนิคหนึ่งในการคิดหัวข้อให้ปังหนึ่งคือเริ่มจากตัวเราทุกอย่างเทคนิคพี่เนี่ยให้เริ่มที่จากตัวเรา อย่าเพิ่งเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เทคนิคพี่ปูจะใช้สำเร็จคือหนึ่งเริ่มจากความเป็นตัวเราก่อนว่าเราต้องชอบแล้วก็ต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องนั้นก่อนหนึ่งคือมีความชอบ แล้วก็มีองค์ความรู้ในเรื่องนั้นนะคะ มีหลายคนพยายามถามว่าพี่ปูแล้วถ้าเกิดว่าหนูหาหัวข้อที่ชอบไม่ได้ พี่บอกเลยว่าให้คิดให้มันหลากหลาย เวลาเราดูหัวข้อในการทำงานวิจัยอ่ะให้ไปเปิดดูที่ไหนรู้เปล่า ให้ไปดูในคอร์ส syllabus นะคะ เวลาเราเรียนหนังสืออ่ะมันจะมีคำบรรยายรายวิชาค่ะ ให้คุณลองไปลากลากดู เอาเอานิ้วเนี่ยสแกนดูไล่ดูสิคะ ว่าหัวข้อไหนที่เราปิ๊ง หัวข้อไหนที่เราชอบนะคะ โดยเริ่มจากความเป็นเราก่อน แต่ choice พี่ปูคือ คิดหลายๆตัวเลือก เหมือนตอนเราจะจะช้อปปิ้งอะภาษาพี่คือจะช็อปชายหนุ่มอะคุณไม่เอาคนเดียวนะคะ ที่บ้านพี่สอนเหมือนกัน เวลาชอบผู้ชายเนี่ยให้ดูหลายๆคน แต่เรายังไม่ได้ตกลงปรงใจนะคะ เหมือนเรามี choice เวลาเลือกคำตอบเนี่ยค่ะ เวลาอาจารย์เขาออกข้อสอบให้เราเขามี choice ให้เราตั้งห้าตัว แต่คำตอบที่ถูกเนี่ยมันจะออกก็ต่อเมื่อตอนที่เราได้สอบโครงร่างแล้ว แต่ตอนสอบโครงร่างก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ มัน final จริงๆอะตอนที่คุณเข้าเล่มปกแข็งแล้ว นั่นแหละค่ะ คือแบบได้หัวข้อที่ชัดเจน ได้ชื่อเรื่องที่ชัด แต่ระหว่างนี้ให้ดูเป็นไอเดียก่อน ก็คือจะได้เป็นหัวข้อในความสนใจของเรา ดูจากคอร์ส syllabus คุยกับรุ่นพี่ เปิดในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราสนใจ แล้วดูที่สารบัญ แล้วไปที่บทที่ห้า หรือตรงที่เขาเขียนว่าข้อเสนอแนะในงานวิจัยครั้งต่อไป แล้วคุณก็ไปดูช้อปปิ้งหลายๆอัน แล้วที่หลายคนโอ้ใครส่งความรักมาให้เจ๊ปูคะเนี่ย ใครส่งมาให้ความรักมาให้พี่นะคะ รักตอบรักตอบ ทีนี้คือดู ดูหัวข้อเนี่ยก็ต้องดูให้แบบว่าดูในตรงเขาเรียกอะไรนะในข้อเสนอแนะ คุณต้องดูหลายๆเล่มไม่ใช่ดูเล่มเดียว น้องบางคนอย่างล่าสุดที่พี่ปูโค้ดไปเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว ค้นงานวิจัยมาแต่เป็นไม่ใช่ค้นบทความมาแต่ดันเป็นบทความเชิงเขาเรียกอะไรนะบทความเชิงวิชาการมันก็คือบทที่สองอ่ะมันมีแต่เนื้อหามันไม่ได้มีงานวิจัยเวลาเราจะค้นมาเพื่อที่จะทำหัวข้อเนี่ยอันนี้ไปเทคนิคที่สองแล้วนะคะเทคนิคที่สองคือเมื่อเราได้เรื่องที่เราชอบแล้วเราหาจากคอร์ส syllabus แล้วเราขยายต่อเอา keyword ตรงนั้นนะคะไปหาใน Google ไม่ต้องหาที่อื่นนะคะเพราะตอนนี้ไทยลิตขี้งกมาก พี่ปูจะบอกเลยว่าตอนนี้ไทยลิตคือขี้งกมากนะคะถ้าใครแบบว่าจะไปค้นในไทยลิตนะ no way ไปเลยถ้าคุณไม่ค้นผ่าน proxy มหาลัยให้ค้นหน้า Google ดีกว่าเพราะ Google เนี่ยคืออลังการมาก Google นี่คือเขามีเขามีให้หลายอย่างเลยนะคะเพราะคือ Google เนี่ยไม่มีห่วงเลย Google นี่แบบว่าค้นไปเท่าไหร่คุณก็เจอเท่าที่คุณค้นเท่าที่คุณอยากได้นะคะเพราะว่ามันเยอะมากขอบคุณค่ะคือค้นใน Google นะคะพี่ปูย้ำเลยอย่าไปค้นในไทยลิสต์แล้วก็แต่ถ้าใครที่มี proxy มหาลัยหรือมี วี พี เอ็น ของมหาลัยเนี่ย ให้ไปเข้าห้องสมุดสักรอบหนึ่งแล้วก็ตีซีกับพี่บรรณารักษ์แล้วให้พี่บรรณารักษ์อ่ะสอนค้นงานให้นะคะแล้วก็เอา proxy หรือ วี พี เอ็น นั้นอ่ะมาค้นที่บ้านเราก็จะได้ข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นแต่เบื้องต้นเนี่ยพี่ปูบอกเลยอ่านใน Google ให้พอก่อนเหอะนะคะนะคะพี่ปูบอกแล้วว่าให้ค้นเป็นบทความวิจัยหรือเป็นวิทยานิพนธ์เป็นดุษฎีนิพนธ์เอามานั่งเสพภาษาพี่คือไม่ได้อ่านนะคะให้เสพค่ะเพราะว่าถ้าอ่านเนี่ยสมองพวกเราจะเบื่อแล้วก็จะหาวแล้วก็ง่วงนอนนะคะแล้วระหว่างอ่านเนี่ยพี่ปูจะมีทริคอีกบอกว่าให้เอาขนมมาวางไว้ใกล้ๆพี่จะเป็นเด็กที่กินขนมมีคนถามมาเจอตัวพี่ตัวจริงบอกว่าทำไมพี่ปูตัวเล็กมากแล้วก็ผอมน้องในน้องแอดมินพี่ยังบอกเหมือนพี่ไม่กินข้าวพี่จะบอกว่าพี่อยากกินข้าวเยอะมากแล้วก็กินข้าวแบบคือไม่รู้จะบอกไงเป็นเด็กที่กิน คือพี่ไม่ได้กินข้าว ข้าวเนี่ยพี่ไม่ค่อยกิน แต่พี่จะเป็นเด็กที่กินกับนะคะ คือเป็นเด็กที่กินกับเยอะมาก ฉะนั้นก็คือง่ายมากนะคะมันก็เลยไม่อ้วน นี้บอกพวกเราว่าโอเค ให้ค้นใน Google ค้นใน Google เนี่ยวิธีค้นคือให้เอา keyword ที่เราชอบ เหมือนที่พี่ปูบอกให้หาในคอร์ส syllabus หรือว่าดูในเขาเรียกอะไรนะ ในหลักสูตรนะคะ คุณไปดูหน้าเว็บมาหลักสูตรคุณอะแล้วคุณ quote ดูว่าคำไหนที่เราชอบ แล้วหยิบคำนั้นมา แล้วมาค้นใน Google ต่อ พอค้นใน Google ให้เป็นบทความวิจัย แล้วให้หาตรงข้อเสนอแนะในงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง แล้วลองใช้นิ้วลาก พี่ย้ำว่าใช้นิ้วลาก แล้วมีสมุดโน้ตหนึ่งอันนะคะ อย่าก๊อปเพจนะคะ เพราะสมองไม่จำ เราอะใช้เครื่องมือสื่อสารพวกนี้เยอะแล้วห้ามก๊อปเพจนะคะ ภาษาพี่ปูคือจับมือเขียนค่ะ คือเขียนเลยนะคะ เขียนพี่น้องน้องที่เจอพี่หลายคนบอกว่าก๊อปเพจพี่ปูจะเข้าไปเลยหยุดเดี๋ยวนี้ แล้วก็บอกเขาว่าจับปากกาแล้วก็เขียนนะคะ เพื่อที่ให้เกิดการจดจำแล้วเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อหัวข้อนี้มันคือการจดเนี่ยขั้นที่สามคือพอคุณหาเจอแล้วอ่ะให้คุณจดนะคะ เพราะการจดจะทำให้คุณประเมินตัวเองได้ด้วยว่าเฮ้ยเรื่องนี้ฉันรู้เรื่องไหมเรื่องนี้ฉันเข้าใจไหมเรื่องนี้ฉันมีองค์อยู่ในระดับใดนะคะ การเขียนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้เนี่ยประสาทสัมผัสคือมือเนี่ยมันก็เข้าไปถึงสมองเส้นประสาทมันคือมันคือได้อะไรนะสุจิปุริฟังพูดอ่านเขียนนะคะ เพราะมันต้องอ่านด้วยแล้วมันก็ต้องเขียนไปด้วยนะคะ ฟังก็อาจจะอ่านเองแล้วก็ฟังเอาอะไรประมาณนี้นะคะ คือแบบ คืออันที่สามคือคุณต้องเขียนพอคุณเขียนเสร็จแล้วอ่ะคุณดูหลายๆหัวข้อ อย่าดูแค่เล่มเดียวนะคะ พี่ปูบอกสูตรว่าถ้าเป็น ไอ เอส ให้ค้น ห้าถึงสิบ เล่ม ถ้าเป็นวิทยานิพนธ์ขอ สิบถึงยี่สิบ เล่ม ถ้าเป็นปริญญาเอกนะคะ ค้นมาเลยค่ะ ยี่สิบ เล่ม เอาบทความวิจัยนะ ไม่ได้ให้ค้น full paper แบบฉบับใหญ่นะคะ ให้ค้นเป็นบทความวิจัย มีคนถามอีก พี่ปู บทความวิจัยหน้าตาเป็นยังไงประมาณ สิบ หน้าถึง สิบห้า หน้าไม่ต้องเยอะกว่านี้ เปิดไปเนี่ยเจอแต่ต้องสแกนหาไอ้ในส่วนที่ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ paper นั้นถึงจะเอามาใช้ได้ เพราะถ้าหาแบบนี้ไม่เจอคือไม่ได้นะคะ คือคุณจะเห็นหัวข้อที่ปังๆเนี่ยอยู่ในนั้น แต่ว่าเราก็จะโดนอาจารย์เขาชอบชี้มาบอกว่าเธออย่าไปก๊อปปี้เขานะคะ อันนี้ไม่ใช่การก๊อปปี้นะคะคุณดูหลายๆเล่มแล้วสมองคุณเริ่มซึมซับ คุณเริ่มเขียนเยอะๆ คุณจะเข้าใจเลยว่าอันเนี้ยคุณทำได้นะคะ แล้วแกนในการตั้งชื่อหัวข้อให้ปังมันมีอะไรบ้าง มีอยู่สามอย่าง อันที่สี่นะคะ แกนในการตั้งชื่อหัวข้อให้ปัง หนึ่งคือคุณต้องมีทฤษฎีและแนวคิด อย่ามโนวิจัยนะคะ ไอเดียเนี่ยเวลาเราคิดเนี่ยมันจะเป็นไอเดียแต่ไอเดียเนี่ยมันจะสู่ความจริงก็ต่อเมื่อขั้นที่คุณอะไปค้นงานถ้าคุณเจอเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันมีแนวโน้มไอเดียเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกฝรั่งมันเรียก idea research มั้งคะภาษาไทยพี่จำไม่ได้แล้วว่ามันพูดอะไรนะคะพี่ปูก็กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกันนะคะจะออกเสียงให้มันชัดขึ้นพอดีไม่เคยมีผัวเป็นฝรั่งไงนะคะแล้วก็จบแต่เมืองไทยแล้วถามภาษาพี่คือพี่อ่ะเป็นเด็กที่พูดไม่เก่งจริงๆนะคะใครมาเจอพี่ปูพี่ปูจะเป็นเด็กที่พูดไม่ค่อยเก่งนะคะคือแต่สอนคนรู้เรื่องแค่นั้นนะคะทีนี้คือมันจะเป็นไอเดียค่ะมันจะไม่ใช่หัวข้อจริงๆหัวข้อจริงๆเนี่ยเมื่อต่อเมื่อเราเนี่ยมีทฤษฎีรองรับพอได้ทฤษฎีรองรับแล้วมันยังกว้างอยู่นะคะหัวข้อนี้พอมันกว้างเนี่ยทำให้เราไปต่อไม่ได้วิธีทำให้มันแคบคือใส่ขอบเขตเข้าไป ใส่ขอบเขตเข้าไปเช่นขอบเขตของประชากรขอบเขตของสถานที่ขอบเขตของเวลาขอบเขตของเอกสารที่จะเอามาใช้อย่างเงี้ยค่ะเหมือนอย่างถ้าอย่างทนายความเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายพรบนู่นนี่นั่นเยอะแยะแต่ว่าพรบเนี่ยมันก็จะมีแกนอยู่เลยว่าโอเคคุณจะทำเรื่องการประกันตัวหรือว่าการอะไรนะปล่อยตัวชั่วคราวมันจะมี keyword ที่ให้เป็นขอบเขตพวกเนี้ยวิธีการจากทำให้ภาพไอเดียมาเสร็จเป็นหัวข้อแล้วทำให้หัวข้อมีความเป็นจริงได้มากขึ้น อันนั้นก็คือว่าคุณต้องใส่ขอบเขต คุณต้องใส่ขอบเขตลงไปนะคะพอคุณใส่ขอบเขตจากภาพกว้างกว้างกว้างมันก็จะลงมาเหลือใกล้ชัดขึ้นนะคะอันนี้มันจะทำให้พอดีพี่ปูรับอาจารย์สถิตินะคะก็เลยมีอาจารย์หลายคนมาปิดรับแล้วค่ะพี่ได้มาแล้วห้าคนเดี๋ยวจะรอสัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวจะให้น้องพัดนัดไปสัมภาษณ์ทีนี้คือว่า คือพอเสร็จแล้วอะ พอเสร็จแล้วมันได้ขอบเขตที่ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยคุณก็จะรู้แล้วว่าอันเนี้ยไปต่อได้นะคะฉะนั้นก็เลยเนี่ยอันนี้คือเทคนิคของพี่ปูนะคะประมาณ สี่ถึงห้า ข้อนะคะข้อหนึ่งพูดอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วถ้าใครจำได้ก็เขียนแชร์ให้เพื่อนๆอ๋อข้อหนึ่งก็คือให้ดูเรื่องที่เราสนใจข้อสองก็คือให้ไป search ใน Google ข้อสามก็คือให้ลองให้ลองลงมือเขียนนะคะข้อสี่หรออะไรก็ไม่รู้แต่จำข้อห้าได้ก็คือว่าทำขอบเขตให้มันสั้นลงนะคะนะประมาณนี้พี่ปูว่าคุณก็จะได้หัวข้อที่ปังแล้วคุณจะคิดหัวข้อที่พังไปทำไมนะคะงั้นไลฟ์วันนี้พี่ปูก็ขอให้ทุกคนนะคะ ยังคงที่จะเขียนงานต่อหรืออ่านงานสักวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีกว่าคุณไม่ได้ทำนะคะก็ขอให้ทุกคนสำเร็จสำเร็จนะคะงั้นวันนี้พบกันเพียงแค่เพราะว่าพี่จะรีบไป ไป relax นะคะมีแผนว่าจะไปนู่นไปนี่ก็เลยรีบมาไลฟ์ให้น้องๆก่อนเพราะว่าถ้าเกิดดึกๆพี่หมดแรงแล้วพี่ก็จะหลับเลยนะคะงั้นวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสำเร็จสำเร็จนะคะขอให้ทุกคนได้หัวข้อที่ปังจากเทคนิคของพี่ปูนะคะบ๊ายบายค่ะ